เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับกิจแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank con นะครับกับ Krixi นะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่า Krixi เนี่ยมันเป็น mage ตัวหนึ่งที่มีการ buff มานะครับแต่ใน patch note ที่เราอ่านบนเว็บไซต์หรือว่าในเพจของ ROV เนี่ยมันไม่มีบอกเลยนะครับว่า Krixi มัน buff มานะครับผม ก็ตอนนี้เจอแทบทุกเกมนะครับมา นี่ฟังก์ชันกระโดดไปเลนกลางนี่ใช้ได้แค่สามสิบวิแรกเท่านั้นนะครับผม ก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าท่าหนึ่งอ่ะมันไกลขึ้นแบบเลย hitbox ของ skill ไปนะแล้วก็ท่าสองยกนานขึ้นนะครับนี่แบบนี้นะครับพลังไม่ใช่พลังแฝง set item นะครับผมแล้วก็พลังแฝงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยมาดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกับ Krixi ซึ่งตอนเนี้ยผมค่อนข้างคิดว่าเจอเกือบทุกเกมเลยนะเกือบนะครับผมแบบประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเจอ Krixi นะครับเพราะว่ามันท่าหนึ่งท่าหนึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันแรงขึ้นไหมนะครับแต่ท่าสองเนี่ยคือดีขึ้นมากๆนะครับผมมาเวทให้หมดยกท่าสองโอ้โหยกอย่างนั้นเป็นน่าจะวิหนึ่งอ่ะ <laughs> ใช้ท่าหนึ่งทีเดียวแตกเลยครับสมทรเออเอาดีคือโคตรเอาครับตอนนี้คือมันมันเก่งมากนะครับผมอืมเล่นได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นได้นะอเลสเตอร์มันหลุดนั่นน่ะไปเพื่อนโอ้โหเอาผมโดนโอ้โหตายตายโอ้โหผมแตกครับผมโหแล้วเพนลุยเพนอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตายกันหมดเลยเหรอเอาเอลเอลสุรอดอยู่ไปซ้ำด้านบนครับไปซ้ำด้านบนมาไอเอทอนเข้าอย่างนี้ก็ยกไปหนึ่งทีแบบนานๆแล้วเราก็ท่าหนึ่งเนี่ยคือผมไม่รู้ผมคิดเองไหมแต่ท่าหนึ่งคือมันแรงขึ้นมากๆนะครับผมแล้วก็ท่าสองคือยกน่าจะวิหนึ่งนะถ้าแบบไม่ออกรองเท้ากันซีซีเนี่ยน่าจะแบบโดนยกนานมากๆนะครับผมนานกว่าเอเซนก้าอีกนะโอเคไปครับเดินกับลิกเตอร์นี่แหละเราเป็น mage เราก็เดินกับลิกเตอร์นะครับเฮ้ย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 เข้าเข้าเข้าลิกเตอร์เข้าแล้วครับผมอ้าวตีมี่ชุบตีมี่ชุบแล้วเอาโถผม skill เร็วไปนิดครับเออตั้งแตกแล้วเพื่อนท่าหนึ่งทอนแตกเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกท่าหนึ่งเออโอ้โหคือไม่รู้ดิแต่คือมันเก่งขึ้นแน่ๆครับผมแนะนำว่าให้ไปลองเล่นนะครับสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่ได้เล่น Krixi ใน patch นี้นะครับผมเอาเรื่องเอตรงกลางเดี๋ยวผมไปเล่นเลนบนอีกนะครับผมเพราะว่าเราเราพยายามย้ำเลนบนอะ carry เราจะได้เกิดนะครับแต่ carry เป็นเอลสุนี่สิ <laughs> carry อาถรรพ์ผมเลยผมบอกเลยจริงๆเป็น carry แบบว่าสุดยอดอาถรรพ์นะครับ
ความสามารถ
นี่ skin เบลล่านี่ก็ใครใครยังไม่มีก็ต้องมีนะครับผม เอ้าโดนหอกเฉยเลยเอลสุ เรายกโอ้ยกไม่โดนว่ะเฮ้ยผมผมมี ulti ผมมี ulti โอ้ผมเหยียบแท็บอเลสเตอร์ว่ะ มันชุบแล้วใช่ไหมเอ็งชุบแล้วใช่ไหมครับผมแตกแตก แตกให้หมดทอน ตายหมดเลยเพื่อนๆโอ้โห โคตรโหด Krixi patch นี้อย่างเอา โอเคครับผมได้ป้อมบนมาแล้วนะครับ อืมเดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็นเดเดมก่อนเลยตัดเลือดแล้วครับขึ้นเดเดมก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเกิดนะครับผม ให้แบบว่าออกของแรงไปเลยดีกว่านะครับ นี่บอกเลยว่า Krixi นี่เป็นตัวหนึ่งนะที่ เขาเรียกว่าเคลียร์ creep เร็วนะครับเดินเกมได้ดีนะครับผม แนะนำเลยว่า patch นี้ยังใครยังไม่เล่นก็ไปลองนะครับ อืมไปเล่นเลนล่างได้นะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเลนเลนบนเลนบนเราสลับเลนแล้ว มีใครเดินไหมไม่มีใครเดินมานะ เพนเพนเพนเข้าหลังทอน สวยครับผมเออ เฮ้ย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  นี่ไงท่าหนึ่งไปหนึ่งทีเพนเข้าแล้วผมก็ ulti ตามสิครับผมอเลสเตอร์แตกครับผมโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยตีมี่ต้องตายแล้วบอกว่าเพื่อน ต้องตายแล้วเพื่อนอือหือ มันรอดว่ะ อ้าวเอลสุโดนหอกอีกแล้ว <laughs> คือเอาจริงนี่เอลสุนี่ ไม่รู้เป็นไรนะสำหรับผมเนี่ยมันเป็นฮีโร่อาถรรพ์จริงๆนะเพื่อนๆคือแบบต่อให้เกมนำผมก็ยังรู้สึกว่าระแวงอยู่ดี <laughs> ใครเป็นบ้างก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม แต่แบบผมรู้สึกไม่ค่อยจะดีนะ มันไม่เกี่ยวกับมันไม่เกี่ยวอะไรหรอกแต่แบบว่าแค่ลางสังหรณ์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป ผมว่าเดี๋ยวเล่นเลนบนได้นะครับ เอา dark ก่อน เฮ้ยยกไปหนึ่งทีแล้วเราก็ปล่อยผีเสื้อ เอาตีมี่ตายผมอยาก ulti นะครับผมโอ้โหมันรอดว่ะคือเมื่อกี้นี่มันมีแท็บอเลสเตอร์ดักไว้ไงผม ulti ไปมันก็ตามไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรารอมังกรก็ได้นะพอปล่อยมังกรด้านบนนะครับ เล่นบนต่อเลยก็ได้เพื่อนลุย เพนเข้าเออได้ป้อมบนมาแบบชิวๆเพื่อนๆอื้อหือ มาปล่อยผีเสื้อยกไปหนึ่งทีโอ้ จะครึ่งหลอดครับผมอย่างแรงผมบอกเลย Krixi patch นี้คือแบบ แรงมากนะครับผม เฮ้ยมาเล่นกับมังกรหน่อยดิเพื่อน โอ้โหไม่มีใครเล่นกับมังกรเลยอ่ะ เพนเพนเฮ้ยเพนอะไรนั่นน่ะ หืม อ่ะอ่ะเอ้า
An ally has been defeated.
เพนครับ เอา เอาผมโดนหอกอีก ผมโอ้โหกดแช่ยังไม่ทันเลยครับผม <laughs> โดนตีมี่เกี่ยวซ้ำอีกรอบนึง เฮ้ยแต่เมื่อกี้เพนคืออะไรอะทำไมไม่ไม่รอแบบคีปเข้าแล้วก็ค่อยเข้านะครับเมื่อกี้ก็รู้อยู่นะว่ามันมีอเลสเตอร์นะครับผม อะไรของเพนเมื่อกี้ ดันไม่ได้ครับเสียมังกรฟรีครับผมรอบนี้ อืม มามาเล่นล่างมานะครับมอตอสนี่ความจริงไม่ควรจะแยกแล้วนะมอตอสอะ มอตอสน่าจะมาเล่นกับเพื่อนนะครับเพราะว่ามอตอสมันตีป้อมไม่ได้นะครับผม เพื่อนเราปล่อยมังกรด้านล่าง ยกผีเสื้อไปหนึ่งที ลิกเตอร์มาเล่นกับมังกรเฮ้ยมังกรฟรีอีกตัวเนี่ยเพื่อนโอ้โหมังกรฟรีครับไม่มีใคร คือไอตัวชนน่ะมันไม่มาเล่นกับมังกรเว้ย <laughs> แล้วมอตอสโดนด้านบน ตายไหมโอ้ตายด้วยครับผม ตีมี่เอ้ยโอ้ยมันนั่นโอ้โหมันเกี่ยวเรา โอ้โหโดนแท็บมาโอ้โห โดนแท็บอเลสเตอร์ต่อโอ้โหเรียมาจิ้มต่ออีกผมแตกครับผม อ้าวแล้วไงอ้าวแล้วไงครับผม
Has been defeated.
<laughs> งานหยาบเกิดขึ้นแน่นอน
Enemy ultimate.
เหนื่อยจังเลย
<laughs> เบลล่าพูดว่าเหนื่อยจังเลยนี่คืออารมณ์ผมตอนนี้เลยครับผม <laughs> คือแบบ เราเสียมังกรฟรีไปสองตัวเลยนะครับ แบบปล่อยปล่อยมังกรแต่แบบไม่มีใครมาเล่นกับมังกรนะน่าเสียดายนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดักได้ดักได้เพนมาดัก มาดักเร็วเอลซูมาดักมาดักมาดัก มันเดินแน่นอนครับมันเดินแน่นอน มาแล้วใช่ไหมยกไปหนึ่งที อุ้ยโดนตันอ๋อลิกเตอร์ไม่งัดนะเพื่อนอ๋อมันรองัดนู่นครับมันรองัดตัวใหญ่ ได้หนึ่งตัวลุย ฆ่าอีกสองตัวเอ้ยเพนอยากอยู่ตรงกลางดิเพน เฮ้ย เอ้า
An ally has been defeated.
เอ้า แล้วเมื่อกี้เพนอยู่กับเราแล้วทำไมมัน
Enemy onslaught.
มันอันตีไปตรงกลางเหรอเมื่อกี้ อ้าวแพ้ครับผม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เกมนี้นี่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วนะครับผม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มอตอสชนโอ้เนี่ยมอตอสโคตรอื่นเลยอะความจริงมอตอสน่าจะมาเล่นกับเรานะเนี่ยมามามาช่วยแล้วเพื่อนช่วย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 ปล่อยผีเสื้อ ตีมี่มันชุบไปแล้วใช่ไหมเอาชุบหมดแล้วด้วยแตกไปหนึ่ง
Has been defeated.
เออ สวยงามครับผม
Have defeated an enemy.
เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องว่ากลับบ้านก่อนนะครับเลือดเราน้อยมากเลยเดี๋ยวมันต้องไปไฟต์ต่อนะ เอาจริงเกมนี้เนี่ย เดี๋ยวเอาสอง buff เลยก็ได้นะครับ
ที่สองของฉัน
ได้ buff มังกรแล้วก็ buff Dark Slayer ก็น่าจบ เพราะว่า มันจะจบไหมเพื่อน ผมรู้สึกแปลกๆนะครับผม แต่ Krixi ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยนะจากที่เล่นมา คือท่าหนึ่งมันแรงมากๆนะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไร แต่ผมว่ามันน่าจะ buff มานั่นแหละนะครับผม แต่ใน patch note ในเพจ rov อะไรก็ไม่ได้เขียนบอกเลยนะครับ มี mage สามตัวที่ได้ buff นั่นก็คือมาจ้าเซฟิล่าแล้วก็ ลูเมียนะครับผมที่เขียนไว้ใน patch note นะ แต่เห็นเขาบอกว่าลอเลี้ยวก็ buff มาเหมือนกันนะครับอันนี้ยังไม่มั่นใจนะครับผม อืม โอเคปล่อยมังกรด้านล่าง ใจเย็นๆขึ้นบ้านช้าๆนะเพื่อนขึ้นพร้อมกันห้าคนเออมาห้าสักทีนะมอตอส มอตอสมาห้าแล้วไม่ต้องแยกแล้วนะมอตอส มอตอสไม่ต้องแยกโอเคมอตอสดันกลางให้สวยอยู่ครับ เฮ้ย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 เพนเอ้า
An ally has been defeated.
เอ้า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสู้ได้ป่าวะ แล้วเพนเมื่อกี้ทำอะไรโอ้ผมต้องสปรินต์หลบหอก่อนครับผมปล่อยท่า เชี่ยแล้ว เฮ้ยสู้ไม่ได้แน่จริง carry มันฟรีจ๋าเลยเอาแล้วไงผมโดนหอก จี พี เอส เฉยเลยครับ
Enemy ultimate.
โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับเพน
You have been defeated.
คือผมรอให้ครบห้ามานานแล้วเว้ยแล้วเมื่อกี้คือการครบห้านะครับแล้วเพนก็เข้าไปแบบงงๆโดยที่แบบไม่รอใครเลยครับผม
Enemy double kill. Enemy has been defeated.
เพนทำอะไรวะนั่น มังกรจะไม่มาฝืนเข้าและมอตอสบอกเออ โอเพนอย่างโยนนะผมบอกเลยเมื่อกี้ช็อตโยนเกินเองก็มีไข่นะครับ
Your tower has been destroyed.
โอ้สุดยอดจริงครับ rank คอนช่วง re season นี่ของจริงจบเกมแน่เลยเพราะการไม่ทันนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมบอกแล้วผมมีลางสังหรณ์ครับผม
Has been defeated.
โอ้โห แต่ผมว่ารอบนี้นี่เกมนี้เราก็น่าจะทำ damage อะไรไปเยอะนะครับผม แต่ต้องรอดูนะครับว่าผมทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับ อ่ะผมไม่เสียดาวก็โอเคอยู่แต่ความจริงมันไม่น่าจะแพงนะครับผม คือเมื่อกี้พี่เพนแบบอย่างห้าวเลยครับ กดไลค์ให้หน่อยไปให้กำลังใจแล้วอย่าเจอกันอีกเลยนะเพื่อน โอเคครับเราได้ เอ็ม วี พี เก้าจุดหนึ่ง มากกว่าฝั่งตรงข้ามที่ เอ็ม วี พี อีกนะครับผม แต่ผมทำ damage ไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเอลสูทำไป ยี่สิบเจ็ด แต่เพนแบบโอ้โหพลาดมากครับเมื่อกี้คือเพนพลาดตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่แบบไปเข้าด้านบนในสุดแล้วนะโดยที่แบบไม่รอใครเลยนะครับผม ก็พลาดครับผม ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Krixi เนี่ยเอาจริงเป็นตัวที่เก่งมากนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าทีมไม่ไหวก็คือไม่ไหวนะครับยังไงก็เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ